ครับหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์วันนี้ชกคู่เอกเนาะ น้องชายเป็นไงการเตรียมตัวไฟนี้
ก็นานพอสมควร
ครับ ถึงถึงเดือนไหม หรือก็ซ้อมรอรายการไปเรื่อยๆเออไม่มีปัญหาอะไรนะ
ก็ เกือบเกือบครับ ไม่มีปัญหา
น้ำหนักน้องชายสอบได้เท่าไหร่วันนี้
ผมไปเกินผมไปเกินอยู่ค่ายปอนด์ครึ่ง
อ่า
แล้วผมทำมาอยู่ค่ายเลยผมผมไม่อยากทำอีกเลย
อ๋อ เอาแล้วไม่กลับมาลดนี่เหรอหรือพอดีละ
ก็กะรถอยู่ค่ายเสร็จก็มาคนนี้พอดีเลย
อ๋อก็กะว่าจะชั่งจริงแล้วผ่านเลยเนาะ
ครับ
การเตรียมตัวก็สมบูรณ์ทุกอย่าง
สมบูรณ์
จิตรเมืองนนท์ตอนนี้ซ้อมกับใครบ้างอ่ะน้องชาย
เยอะครับเยอะครับมี มี
ดวงสมพงษ์ตัวหลัก
ใช่ครับมีมีค่ายสิทธิ์แก้วประพลเข้ามา
อ๋อสิแก้วประพลซ้อมด้วย
ครับ
เออก็จิตรเมืองนนท์บวกสิแก้วประพลนี่ช่วยปล้ำช่วยซ้อมเลย
ก็มีพวกมังกรขาวตัวใหญ่ก็พวกรณชัยอย่างเงี้ยเด็กในค่ายเยอะครับช่วงช่วงหลัง
อ่าอ่า อ่า อ่า
มีเขามีตัวใหญ่เด็ก
อ่า
ของเด็กเขาใหญ่เร็วทุกวันนี้แป๊บเดียวร้อยสามสิบร้อยสี่สิบทุกคนแล้ว
ใช่ เออ แล้วฟุกปั้มปั้มกับตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็ก็ช่วยได้เยอะเลยเนอะ
ช่วยเยอะครับช่วยเยอะ
เออการฟิตซ้อมอะไรทุกอย่างก็พร้อมอยู่แล้ว
ครับ
น้ำหนักไม่มีปัญหาเนอะปล่อยขึ้นมาหน่อยนึงมั้ง
ก็น้ำ
หรือก็เต็มแล้วตอนนี้
ก็น้ำหนักนี้ก็ก็พอดีแล้วก็ก็คือ
เขาหยุดไปนานด้วยนะ
ใช่ทุกวันนี้ผมผมเริ่มไม่อยากทำเยอะแล้ว
เออ
ทำเยอะแล้วมัน
มันมันเร่งไม่ขึ้นเหมือนเดิม
มันเบื่อเลย
เออ
มันเบื่อ
เบื่ออดข้าวอดน้ำนะ
ครับ
อายุเยอะขึ้นด้วย
ใช่
แล้ว วันนี้เจอฉมวกทองใช่ไหม
ครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
โอเค อ่านุ่นไปกินน้ำก่อน
เดี๋ยวมันเดินไปหลังเอาเอาเลยเหมือนกันเลยทีเดียวไปเลย เอาเอาเลย
ไอ้บอยสวัสดี
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
นี่ครับผมฉมวกทองไฟเตอร์ muaythai ครับผม
ครับวันนี้ก็ขึ้นชกคู่เอกอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับ
ช่วงทูนะช่วงถ่ายทอดทาง
ครับ
ทู โฟร์ ยู เจอกับ
หนึ่งล้านเล็กครับ
ครับมีการต่อกันสองปอนด์
ครับผม
เราต่อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
อ่าหนึ่งล้านเล็กนี่ร้อยสี่สิบ
ครับ
น้ำหนักเรามาลดเท่าไหร่ครับ
ลดสองปอนด์ครับ
ไม่มีปัญหานะซ้อมอยู่
พีเคครับ
ปั้มกับใครบ้าง
ฟังแบบพวกตอนใช้ ไอยอดไอคิวก้าวหน้าแสงมณีเนี่ย
ครับ อ่า ทุกอย่างสมบูรณ์
ครับ
ผลงานล่าสุดต่อยกับใครไว้
ราชสิงห์ครับ
เป็นไง
ชนะครับ
พลิกชนะด้วย
ครับ
ได้ฉีดเท่าไหร่วันนั้น
ประมาณหก
หลายอยู่นะ
หกหมื่น
โอ้เยอะเหมือนกันแล้ววันนี้วางแผนยังไงเจอกับมวยเข่าเหมือนกันเลยหนึ่งล้านเล็กเนี่ย
วงแก้วเมธีครับ
แก้วเวที
ครับ
นะครับในหัวว่าไงอาชีพมีมาแล้วมั้งถ้าขึ้นมาเป็นรอง
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ครับ ทุกอย่างพร้อมหมด
ครับผม
ซ้อมพีเคร่างกายสุดยอดอยู่แล้ว
ครับ
ในวัยสามสิบเท่าไหร่เนี่ย
ย่างสามสี่
ย่างสามสี่โอเคไหมร่างกายยังโอเคไหม
ปีนี้สามสิบสี่ครับ ก็ได้เรื่อยๆครับผม
เออยังหากินได้เรื่อยนะ รุ่นน้องที่ยังไม่ ยังไม่แกร่งจริงนี่เสร็จเราหมดเลย นะครับปีนี้สามสี่จากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ครับอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศไหมครับ
เอาแฟนมวยต้องจะเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่านี่ฉมวกทองนะครับได้สองปอนด์นะวันนี้
ครับผม